โอ้ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงคนที่เล่นเยอะที่สุดแล้วครับ ทุกคนได้ยินเสียงดนตรีกันไหมครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านโต้นด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้เราจะมาถึงตรงที่มีคนดูเยอะที่สุดแล้วครับ
ได้แล้วใจว่าเธอได้